สวัสดีค่ะ มาดามวรรณนอร์เวย์วันจะพากิน พาเที่ยว พาดูธรรมชาติ เอ๊ะวันนี้เรามาเจออะไรกันอีก เรายังเจอกันมุมเดิมนะคะ เนื่องจากช่วงนี้แดดดีมากวันก็เลยต้องออกมานั่งข้างนอกเพื่อเอารับวิตามินดีนะคะวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องอะไร อ๋อ เราจะมาคุยกันเรื่องเนื่องจากว่าวันเห็นหลายๆท่านคุยกันเรื่องเงินเดือนที่เรามาทำงานอยู่เมืองนอกนะคะ อย่างของวันวันทำงานเป็นพนักงานทำความสะอาด วันเป็นพนักงานประจำของอำเภอนะคะ เงินเดือนของวันหักภาษีแล้ว วันก็จะอยู่ประมาณ20,000กว่าโครนหักภาษีแล้วนะคะ หักภาษีแล้ว เหลือประมาณ 20,000 กว่าโครนบางคนจะถามว่าเงินเดือนเยอะกันขนาดนี้ร่ำรวยนู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้สำหรับวันน่ะวันคิดว่ามันก็พอดีกับค่าใช้จ่ายของคนที่อยู่ที่นี่นะคะ เพราะบางวันอยากให้ทุกคนมองอย่างนี้ด้วยค่ะว่า ใช่เรารับ 20,000 กว่า แต่ถ้าบางท่านที่มีค่าใช้จ่ายอื่นๆรออยู่ คือบางท่าน อาจจะต้องช่วยคุณสามีจ่ายค่าเช่าบ้าน จ่ายค่าน้ำ จ่ายค่าไฟ ค่าโทรศัพท์อะไรกันด้วยนะคะ แต่ก่อนอื่นก่อนที่จะไปเรื่องนั้นวันบอกก่อนว่าของบ้านวันอ่ะวันไม่ได้ช่วยคุณสามีจ่ายค่าเช่าบ้าน แต่ช่วงนี้ค่าไฟมันแพง วันก็เลยต้องช่วยคุณสามีจ่ายค่าไฟ ส่งกลับบ้าน มีเหลือใช้ส่วนตัวบ้างนิดๆหน่อยๆนะคะ วันก็เลยอยากจะอธิบายทุกคนเข้าใจด้วยอย่างหนึ่งว่า ถึงเราจะดูเหมือนว่าเราได้รับเยอะ แต่บางท่านก็มีค่าใช้จ่ายปลีกย่อยกันออกไปอีกนะคะ คือยิ่งถ้าคนไหนที่เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว วันอยากจะบอกว่าเงินเดือน 20,000 กว่า บวกเพราะที่นี่ค่าเช่าบ้านอย่างน้อยๆเดือนนึงค่าเช่าบ้านเดือนหนึ่งที่เราจะต้องจ่ายอย่างน้อยๆอ่ะ 10,000 แน่นอนนะคะถ้าเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว จะต้องหักออกไปเลย 10,000 ไหนจะค่าน้ำค่าไฟ ค่าโทรศัพท์ ค่าอินเทอร์เน็ต เหลือแค่พอเสมอตัวค่ะ เหลือแค่พอเสมอตัว อย่างของวันอ่ะวันยังถือว่าวันอ่ะโชคดี เพราะคุณสามีอ่ะไม่ได้ให้ช่วย จ่ายค่าใช้จ่ายในบ้านนะคะ มันก็ยังพอแบบว่าพอมีเก็บหรือได้บ้างอะไรอย่างเงี้ย แต่เราอยากจะบอกว่าคือบางทีพอเหลือเก็บ แต่บางทีพอเวลาไปไทยมันก็เร็วมากจริงๆนะคะทุกคนมันก็จะเร็วมาก แต่ถามว่ามัน อย่างน้อยๆคือมันทำให้เราสบายตัวขึ้นนะคะทำให้เรามีเงินเก็บเล็กๆน้อยๆเพื่อที่เวลานั้นเราจะกลับไทย หรือเราจะสามารถส่งให้ที่บ้านได้บ้าง แต่วันอยากจะบอกว่าถึงเงินเดือนเรา จะสูงแต่พอตีเป็นเงินไทยแล้วเอาเข้าจริงๆอ่ะมันก็สูงกว่ากันไม่มากหรอกค่ะเพื่อนๆ อย่างของวัน 20,000 กว่า ตีเป็นเงินไทยจริงๆอ่ะตอนนี้เงินไทยอยู่ที่1โคนอยู่ที่ 3.5 หรือ 3.8 นะคะเพื่อนๆ เงินเดือนก็ยังไม่ถึงแสนหรอกค่ะเงินเดือนก็ยังไม่ถึงแสน และที่สำคัญของวันอ่ะวันทำงาน 8 ชั่วโมง วันไม่ได้มีงานที่ 2 ด้วยนะคะ วันทำงานเดียว วันทำงานเดียว แล้ววันก็ไม่ได้ทำเงินดำตรงอื่นเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าวันมีความรู้สึกว่า สำหรับวันวันพอแล้ว วันพอแล้ววัน อยากรักษาสุขภาพ อยาก ดูแลตัวเอง ดูแลคุณสามีด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อไม่ให้มัน ตึงมากเกินไปอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่แบบว่าทำเพื่อแต่คิดแต่เป็นแต่เงิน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 อยู่ตลอดเวลานะคะ วันก็เลยคิดว่า ดูเหมือนว่า เรารับเยอะ แต่เราก็จ่ายเยอะเหมือนกันนะคะ มันไม่ได้หมายความว่า รับมา คือบางบ้านถ้าบางบ้านเขารับมา 20,000 กว่า แล้วเขาเก็บได้ทั้งหมด 20,000 กว่า วันก็ถือว่าโชคดีมาก โชคดี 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 แต่มันน้อยมากค่ะที่เรารับมา 20,000 กว่า และ เราจะเก็บได้ทั้งหมดเลย ส่วนมาก 80% ทุกคนจะต้องช่วยสามี จ่ายค่านู่นนี่นั่น เพราะของวันเดี๋ยวนี้เมื่อก่อนอ่ะวันไม่ได้ช่วยสามีก็จริง แต่เดี๋ยวนี้วันช่วยสามีเรื่องค่าไฟค่ะ เพราะค่าไฟมันขึ้น แล้วก็จะมีค่าโทรศัพท์ค่าอินเทอร์เน็ตนิดๆหน่อยๆที่เรามันเป็นเรื่องที่เราควรจะช่วยกันนะคะ เพราะว่ามันไม่ใช่ว่าเรา รับมา เต็มๆแล้วก็เก็บเต็มๆทั้งหมดส่วนมากมันจะน้อยค่ะ น้อยน้อยมาก น้อยมาก น้อยมาก วันก็เลยอยากจะบอกเพื่อนๆว่า เงินเดือนถึงเราจะรับเยอะ แต่ถึงเวลาจ่ายบางทีเราก็จ่ายเยอะเหมือนกันนะคะ วันก็เลยอยากบอกทุกคนว่า ทุกคนมีภาษีสังคมอะค่ะ พอรับมาปุ๊บบางคนก็ถ้าบางคนไม่จ่ายเลยวันถือว่าโชคดี แต่บางบ้านก็จ่ายอย่างของวันวันก็มีภาษี สังคมเล็กๆน้อยๆแต่ตอนนี้หลังจาก ที่พี่โคมาเยือน ใช่ไหมคะพี่โคมาเยือน2 ปี ช่วงนี้เราก็ไม่มีภาษีสังคม เราก็ไม่มีไปงานวันเกิด เราก็ไม่มี เหมือนมีเป็น ไปบ้านคนนู้นคนนี้ไปนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เราอยากจะบอกว่า เรารับเยอะแต่ก็จะมีภาษีที่จะไปจ่ายตรงอื่นเยอะเช่นกันค่ะ เพราะว่า น้อยมากที่รับมาเต็มๆและเก็บได้เต็มๆนะคะ ถ้าใครทำได้ตบมือให้เก่งมาก เก่งมากเก่งมากเก่งมาก เพราะอย่างของเราเราขนาดของเราเรายังไม่ได้ช่วยค่าใช้จ่ายในบ้านกับคุณสามี เราก็ยังเก็บได้ไม่เต็มเต็มเลยค่ะ แต่ว่านั่นแหละค่ะ วันแค่มาเมาส์มอยมาเล่าให้ฟังเฉยๆนะคะ ว่า อยากให้ทุกคนเข้าใจด้วยค่ะว่า รับมา เต็มรับมาเต็มๆแต่ก็ต้องแบ่งจ่ายไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ได้อยากให้ทุกคนคิดว่า โอ๊ย มันเยอะจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ วันคิดว่ามันไม่ได้เยอะขนาดนั้นค่ะ แต่วันเชื่อว่าทุกคนต้องมีภาระ แยกย่อยกันไปอีกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าค่าเงินมันก็ไม่ได้ต่างกันมากหรอกค่ะ เพราะตอนนี้1 บาท กับ1โครนต่างกันแค่ นิดหน่อยเองค่ะไม่เยอะ เพราะของว่า1โครนตอนนี้มันแค่ 3.5 3.5 หรือ 3.8 อยู่ที่ rate ของแต่ละวันนะคะ นั่นแหละค่ะ วันนี้เราก็เลยมาคุยกันเรื่องนี้ปกติไม่เคยคิดว่าจะต้องมานั่งคุยเรื่องเงินเดือนเลยนะคะ <laughs> นั่นแหละค่ะ เราก็มาเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ วันขอบคุณมาก ขอบคุณนะคะ ทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ วันหวังว่าเราจะมาคุยกันอีกนะคะ และวันอยากได้ คำติชมเล็กๆในไอ้คำติชมนะคะ วันอยากให้ทุกคนเม้น ให้วันด้วยนะคะ เพื่อวันจะเอามาปรับปรุงช่องเล็กๆของวัน เพื่อเราจะได้รู้ว่า เออเราควรจะคุยกันเรื่องอะไร เราควรจะทำคอนเทนต์อะไรเพื่อ ให้เพื่อนๆรู้สึกโอเคอะไรอย่างนี้นะคะ นั่นแหละค่ะ แล้วเรามาเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณนะคะ มาดามวรรณนอร์เวย์ วันจะพากินพาเที่ยวพาดูธรรมชาตินะคะ รักทุกคนนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพทุกคนด้วยค่ะ รวยๆเฮงๆนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย